ยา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 จ้าเอ้ย เฮ้ย
มึงอย่าเล่นธรณีกันแสงใส่กูแม่บักดำ
เฮ้ย
มึงอย่าเล่นธรณีกันแสงใส่กู
ตอนนี้มีการแสงที่นี่
เอาก็มึงออกบางยาเนี่ยยายายาเนี่ย
ที่
บัดยามเขาร้องขึ้นมาดำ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 มึงสิบ่เกลียดบ่
บ่ว่ามาเลยว่ามาเลย
กูก็บ่เคยเล่าให้มึงจ้าเรื่องดำเอ้ย
อีหยังละยาน ไปคือบ่ทอกันอันนี้ที่เขาเอิ้นว่าแค้นแค้นพะนะ
ดำ อันนี้แหละเขาว่าแค้นอย่าเฝ้าถึงแค้นเลยก่อนกูสิเว้า
ครับครับ ฟัง เอาว่า
กูไปในเมือง
ยับไปนี่อย่าใกล้อย่ามาใกล้เสาไฟอะไรกว่ายังย่านมันดูด
ให้มันดูดโลดคนดูดชุดแต่ให้ดูดแต่ไฟดูดมึงย่านตายฉันบอก
ย่านตัวเนาะ
ขี้ไล่จังมึงก็ย่านตายอยู่ดำ
โอ้ย หน้ารอๆจังสิเขาย่านตายที่นี่ตัว
ดำ กูไปในเมือง
เฮ้ย
ลูกพญาฝากพาสบายมาให้มึงมึงว่าเมื่อแรงสิไปเล่นสาวแค้นกูก็ซื้อมาให้มึงแล้ว กับมึงก็ล่องยกอ่อต่อคู่เบิ่งเด้อ
โอ้ลูกพญาผู้ใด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 อ่ะลูกจิ
อยู่คู่อยู่ค่ายกับ นั่งรุ่นฝากผ่าสบายมาให้มึงเมื่อแรงมึงก็ไปเล่นเป่าแค้นโลด
โอ้
แค้นเบิ่งกับช่วยกับมันบอกกูว่ากูไปเบิ่งน้ำซากันเนาะ
ผมมักแต่สาวรุ่นผู้เดียว
มีแค่โอ้ยมีช่วยนี่กูบอกนะมึงกำนาจ บักตังมึง
เจ้าก็เท่าแล้วเนาะก็ว่าไปนาเท่าหลังเนาะ
แค้นกับลูกมันกับบ่ทอกัน บัดนี้ยกอ่อต่อคู่เด้อ
บ่ทอดอก
ขันหาขันแปดมีเงินเฟืองสามไทยขี่สลึงตัว
มันก็น่าให้มัด ให้มัดผ้าแพร่สิ
อย่าบ้าไปตัวทีบตัวแดนเด้อมึงไปเล่นสาวมึงมีแค้นไปเป่าเนี่ยเอา
ให้มัดผ้าแพร่ใส่เดียวมากันนะ
เบิ่งขาสบายก่อน
ลูกสาวพญาเอาดิแพร่สาวรุ่นนี้สิ
แมนแล้วก็มัดแอวเลยจะเป่าแค้นล่องเบิ่งมึงสิไปเล่นสาวน่ะกูว่าย่านแต่หมานั่น <laughs> กูย่านหมายองมึงคือดอกดำมันมาเป็นหยังเลย
ก็จะว่าอย่างนั้นก็จะว่า
เพื่อนหันหลังมาเบิ่ง
กินว่า
ป้า <laughs> กูว่ามันได้ว่าหนึ่งยางได้ได้ดำ กูว่าว่าหนึ่งยางได้ได้กี่ไร่มากก็มึงก็ได้
ว่า ภาษาว่าปานนั้นจะ
กูก็ว่ากูกี่ไร่พ่อแห้งละมึงก็ยังมึงว่ามึงย่านไฟตอดมึงเห่าไปหยัง
เฮ้ย ย่านเจ้าจกตาเนาะ
มึงตายกูว่ารับผิดชอบเด้อ ขั้นกูตายเนี่ยมึงรับผิดชอบกูว่าท่านมีผู้เห็นให้ใส่หน้าให้กู
บอกให้เอาผัวเอาผัวคือบ่เอา
เข้าใจ บอกกูยันทำมันเมบเต็งกู
โอ้ย
คนเบนจะสู้กับให้โยเมบเต็งนี่ที่มันเจ็บใจมันซ้ำใจแม่
บ้านนี้
เอามึงอย่าปอตาคู่ร่างบนแค้นนะแม่
บ้านทับบกนี่เมฟเต็งกันเลยผมรู้ใจว่า คือทางนั้นที่ทางนั้นเราย่านเขาเมฟเต็งเรา
เป่าแค้นร่างบนเอามึงสิเอาไล่ไหนไปเล่นสาวเอากูสินั่งฟังเอา โอ้ยโอ้ยโอ้ยคือไปแล้ว โอ้ยสมามวนแต่เนาะสมามวนแต่นะผู้ขาเอ้ยอย่ากูจะตายเกิดไม่เป็นสาวสักหน่อย กูสิว่าป้อนข้างว่าดำ ปาด
พอฟังบ่พอฟังบ่ บักดำเนี่ย
คันว่ามึงขี่ไล่กับ มึงกับเป่ามวนอยู่ตัวเนาะ
โอ้
มึงสิไปเล่นนั่งรุ่นลันตังหัวมึงไปใส่ข้างหนึ่งดำ บักตังหัวมึงไปใส่ข้างหนึ่ง
รุ่นนี้วะที
มองตังหูมึงก็ไปไว้ใส่ข้างหนึ่ง
ผมบ่ได้แง่หูมันเนาะ มาใส่ข้างเดียวตัวเนาะ
บ่แม่นมันตันไป
มันตันแล้ว
นะวะ โอ้ยมึงอย่าบอกพื้นแง่เลยกูให้คืนมา คิดไปคิดมาก็รีบตูนมันจะดอกเนาะ
อันนี้ละศรัทธา อันนี้กายะอายกาเท่าได้เอามาย่ออยู่ พอผ่านได้หมื่นตื้อเอามาไว้ขอดใส่ถุงโอ้
ยามมันบอกจะสิก็ได้ตูนมันเนาะ
สิลงเฮือนไปหาดินตามข้าไม่คุ้มพวงบ่ว่ากินหอดเขาแม่ยายว่าโอ้ดอกว่ามา ละขันสิเป้าพาบ้านยานคนนายแน่งสั่ง จังได้ลงคาถาเสกมวยมนแก้ว
กูอยากกูนอนหลับดิ
เทียนคนแหลมมกะมีแล้ว เทียนทองดอกไม้สีอย่างละสีครบถ้วนคือใครอ้อดอกเป่าแคน แล้วจึงเริ่มเสกเป่าคาถา ว่าสาธุเด้อคุณพระพุทธ สาธุเด้อคุณพระธรรมซอยบักดำ เมา พญาแขนใหญ่มาเป่าเสียงแขนบ่ายาได้ ผมขอฝากเจ้าแม่ธรณีอยู่พื้นทางใต้นี่ด้วยสู้ อมปุ๊บปุ๊บ แผลบลุกกะบ่ได้ใจสิขาดคาเตียงถ้าได้ฟังเสียงแคนโอ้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  ท้าวผ่านมาในคุม จมพุ่มพุ่มสามครั้งว่าอีมังสามเล่า ย่ามผมเป่าพาบ้านเสียงแคนให้กล่อม
โอ้ กูนี่โทนมึงเด้
ไผกะยูบ่ได้ใจสิขาด ไผกะยูบ่ได้ฟอนแอนเป็นแถว ฟังเสียงแคนกาดำ คิดอยากนำเอาแนวโอ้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  ปัว ละเมอนำ ละเดินเดือนลง ยามเดือนขึ้น มายืนมองอยู่ใต้ ลาง ถ้าสิไปนางสาวรุ่นนี้ผู้ก่อ คันแฟน คอย กล่อมกุลาโอเดโน โอ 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 ลานา อย่า ผมสิไปผม
ไม่อย่างอ่ะ